กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ปะติดภาพ วัสดุอุปกรณ์ กระดาษสี กรรไกร กาว และไม้ทากาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัดเป็นรูปวงกลมออกมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ให้เสร็จหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเด็กๆนำใบงาน ออกมาระบายสีได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีนกฮูก ได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ ระบายสีนกฮูกเสร็จแล้วค่ะ เตรียมกาวทาที่กระดาษรูปวงกลมที่เด็กๆตัดเตรียมไว้เลยนะคะ เพื่อทำเป็นขนให้นกฮูกค่ะ เวลาทากาว ให้แตะแค่นิดเดียวพอค่ะ ทากาว ติดกระดาษวงกลมให้เต็มหน้าท้องของนกฮูกเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะได้นกฮูกที่สวยงามเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ